ผมอยากคุยกับคุณ ใช่ครับ ผมอยากคุยกับคุณนั่นแหละ ก็จะมาพูดถึงเรื่องเนื้อหาที่ว่าช่องผมนั้นทำเกี่ยวกับอะไรกันแน่ คือตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่เจาะจงคอนเทนต์ว่าผมนั้นคือต้องทำอย่างนี้ตลอด Minecraft ก็คือ Minecraft Roblox ก็คือ Minecraft Roblox อะไรแบบนี้ คือตอนนี้คือผมยังหาตัวตนที่แท้จริงของช่องยังไม่ได้นะ คือก็ทำไปเรื่อยครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่าช่องผมก็ไม่ได้มีคุณภาพอะไรขนาดนั้น ก็แค่ทำเล่นๆไปเผื่อทุกคนที่เข้ามาดูจะชอบ พอเริ่มมีคนดูแล้วมีเริ่มคนมีคนคอมเมนต์ผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ แทบจะเป็นความรู้สึกที่แบบหาได้ยากมาก เพราะปกติที่ทำมามันจะไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์ ส่วนมากผมจะทำคลิปเป็นอังกฤษ ชื่ออังกฤษคืออยากให้อย่างน้อยก็มีคนประเทศต่างชาติมาดูอย่างเงี้ยนะว่าส่วนหนึ่งในส่วนของผมเนี่ยหนึ่งในผู้ติดตามส่วนมากในผู้ติดตามของผมจะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ประมาณนี้วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับช่องนี้นะครับว่าทำไมผมยังทำคลิปแบบมั่วๆอยู่ว่าทำไมถึงไม่เจาะจงไปเลยว่าต้องทำอย่างนี้ยากยาวไปเลยอย่างนี้นะครับเรามาพูดคุยกันดีกว่าครับผม
ก็เริ่มตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปมานะ ก็จะมาเริ่มทำตั้งแต่เป็นแอนิเมชันที่ไม่ค่อยสวยอะไรมากนักก็ทำทำไปเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มมาทำ Roblox แอนิเมชันก็ Roblox เสร็จปุ๊บก็ Minecraft ต่อครับ Minecraft ต่อก็ยังวนเวียนกับ Roblox ต่อก็อยู่อย่างนี้แหละครับ ผมก็ทำไปเรื่อยนะ Minecraft Roblox Minecraft Roblox ก็ยังไม่หายังคงยังไม่รู้จะเจาะจงจะทำอะไรแบบเต็มร้อยเลยนะครับ Minecraft ก็เล่นนะ ผมก็เล่นหมดนะเล่น Roblox เล่น Minecraft คือเกมไหนผมเล่นผมก็จะชอบเอามา cast มารีวิวอันนู้นนี่นั่นให้ดูนะฮะก็จะน่าจะประมาณนี้ครับ ก็อยากจะให้ทุกคนรู้นะว่าผมนั้นอาจจะไม่ทำอะไรให้มันเจาะจงมากนั้นนะครับ ก็ทำเล่นๆไปเรื่อยๆนะ ก็ขอบคุณที่ยังคอยติดตามผมอะไรอย่างนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ และขอขอบคุณที่กดเข้ามาดูนั่นด้วยนะครับ ใครที่เผลอกดเข้ามาดูก็ขอขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับ ผม ตอนนี้ก็อาจจะต้องลากันไปก่อนนะ อาจจะมาพูดเรื่องแค่นิดหน่อยนะ หาคลิปลงไปวันๆนั่นแหละครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ